ทุกคนครับวันนี้พี่เทพจะต้องเปิดสวนสัตว์ไดโนเสาร์จะโดนแดกเองหรือไม่ไปดู เฮ้ยน้องพี่ live stream ทุกวันตอน 2 ทุ่มอย่าลืมมาดูพี่ด้วยเว้ย เข้าใจเปล่ามาดูพี่ด้วย โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีไดโนเสาร์อะไรให้เราได้เลี้ยงกันบ้าง อันนี้อะไรอ่ะ สร้างมาเป็นรั้วก่อนโอเค แล้วก็มีพุ่มหญ้า นี่อะไรอ่ะอันนี้คือเนื้อใช่ไหมทุกคน เนื้อเอาไว้ให้อาหารมันใช่ไหม เอาตังค์ไม่พออ๋ออันนี้มันคือฟรีนะครับทุกคนเวโลซีแรปเตอร์โอ้โหดูทุกคนเวโลซีแรปเตอร์หน้าแม่งเหมือนจิ้งจกเลยว่ะ เวโลซีแรปเตอร์จริงหรือเปล่าวะเหมือนจิ้งจกแถวบ้านกูเลยอ่ะซื้อไป อุ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์มาทุกคน เฮลิคอปเตอร์มาส่งแล้วเอาเฮ้ยโยนลงมาแล้วทุกคน อุ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวใหญ่มากนะครับทุกคนนี่นะอันนี้มันมีป้ายบอกว่าอะไรอะ double click เพื่อเปลี่ยนชื่อไดโนเสาร์ของคุณอ๋อเอาชื่อเป็นอะไรดี ชื่อเป็นไอจิ้งจกแล้วกัน ชื่อว่าไอจิ้งจกนะครับโอเคอุ้ยเรามีลูกค้ามาดูแล้วทุกคน สวนสัตว์เรามีลูกค้าแล้วนี่เด็กๆก็จะเข้ามาดูนะครับเวโลซิแรปเตอร์ของเรานะ นี่ทุกคนเราให้อาหารมันได้ตอนนี้ไดโนเสาร์เรากำลังใจดีนะครับทุกคนเราน่าจะให้อาหารมันได้นะไหนดูดิ ให้ยังไงอะ จิ้งจกอุ้ยมีขี้ด้วยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราให้อาหารมันก่อนนะครับ อุ้ยให้แล้ว ตอนนี้จิ้งจกอิ่มแล้วเก็บขี้ด้วยโอเค ข้อมูลของเวโลซิแรปเตอร์นะครับ พวกมันมีน้ำหนัก55ปอนด์ พวกมันมีกรงเล็บขนาดใหญ่ที่ขาหลังอ๋อทุกคนเคยดูหนังไหมมันจะมีกรงเล็บแบบที่เป็นแง่งๆอ่ะทุกคน ใครเคยดูไหมในหนังอ่ะ ความหมายของชื่อของมันคือการปล้นอย่างรวดเร็วอ๋อเวโลซิแรปเตอร์แปลว่าการปล้นอย่างรวดเร็วนะครับ มีขนาด6ฟุตกินเนื้อสัตว์แล้วก็อยู่ในช่วงยุคปลายครีเทเชียสนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปซื้อเป็นอะไรดีทุกคน ตรงนี้ไหม ลองดูนะครับว่ากรงต่อไปนะจะเป็นตัวอะไรนะทุกคน ซื้อหญ้าก่อนนะครับ ซื้อหญ้าโอเค แล้วก็ซื้อพืช ซื้อเห็ดมีเห็ดด้วยอะ แล้วมีอะไรอีกซื้อหิน โอเคแล้วซื้อไดโนเสาร์ตรงไหนอะ อันนี้เป็นแอ่งน้ำโอเค ไหนวะทุกคนเรายังไม่เห็นตัวไดโนเสาร์เลยนะ นี่ไหมฟรี โอ้โหนี่ไงมาแล้วทุกคน เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โหโยนโคตรแรงอะโอวีแรปเตอร์นะครับข้อเท็จจริงสนุกสนุกเขาบอกว่าไดโนเสาร์เหล่านี้มีชื่อเสียงในการขโมยไข่อ๋อคือเป็นแบบว่านักขโมยไข่ใช่ไหม แม้ว่าจะมีลักษณะคล้ายกับนกแต่พวกมันไม่สามารถบินได้พวกเขาสามารถวิ่ง สองขาได้อ๋อก็คือปกติจะวิ่งสองขานะครับข้อมูลสัตว์ขนาด5ฟุตอาหารที่กินกินเนื้อ ช่วงปลายยุคครีเทเชียสอ๋อไอตัวนี้มันชอบขโมยไข่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราซื้อมานั่งไว้ให้คนนั่งก่อนนะ ไดโนเสาร์พี่กำลังอยู่โหยนะเดี๋ยวพี่ต้องเก็บขี้ไดโนเสาร์ด้วยนะ feel เหมือนเก็บขี้แมวหรือเปล่าวะ เดี๋ยวซื้อของตกแต่งก่อนรูปปั้น นี่ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ รูปปั้นดำๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ซื้อมานั่ง ทางเดินหินโอเค รูปปั้นอีกตัวหนึ่งรูปปั้น2ตัวละ ซื้อทางเข้าโอเคซื้อทางเข้าด้วย อันนี้ก็จะเป็นกรงไดโนเสาร์นะครับตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาเลี้ยงกันเลยนะอ่ะซื้อทราย แล้วก็ซื้อป้ายนะครับ โอเคเราซื้อให้หมดเลยแล้วกันตรงเนี้ย ซื้อกองไฟซื้อหินซื้อรั้วซื้อให้หมดอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้กรงของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นกรงแบบแนวทะเลทรายใช่ไหม มาดูนะครับว่าไดโนเสาร์ตัวต่อไปของเราจะเป็นตัวอะไรนะครับ มันชื่อว่าดิโลโป ซอรัสดิโลโปซอรัสหรือเปล่าวะกูก็อ่านไม่ค่อยออกว่ะ มาละเฮลิคอปเตอร์กูมาอีกละ โยนเลย นี่นะครับโอ้โห ไอตัวนี้ตัวเขียวๆแบบนี้ขอตั้งชื่อว่ากิ้งก่าแล้วกัน กิ้งก่านี่เรียบร้อยไอตัวนี้ชื่อว่ากิ้งก่านะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของมันกันนะครับว่าคือตัวอะไรนะ ดิโลโปซอรัสนะครับมีอายุการใช้งานโดยเฉลี่ยประมาณ50ปีเฮ้ยอายุยืนนะครับทุกคน อายุประมาณ50ปีเลยนะ พวกเขาอยู่ในหมู่ไดโนเสาร์ พาดาทอรี่แรกโหภาษาอังกฤษมันเยอะจังวะกูก็อ่านไม่ค่อยออกด้วย พวกมันมีน้ำหนักมากถึง880ปอนด์แสดงว่าตัวใหญ่อยู่นะทุกคน ขนาด23ฟุตชอบกินเนื้อนะครับอยู่ในยุคของจูเรสสิกต้นอ๋อโอเคเดี๋ยวเรานะครับจะเอาเนื้อไปให้มันกินดูนะ อ่ะกินเนื้อก่อนลูกพ่อไอ้กิ้งก่า โอเคอุ๊ยกินปุ๊บขี้ปั๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็เก็บตังมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เราพร้อมที่จะเปิดกรงต่อไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกรงแบบว่าแนวน้ำใช่ไหมทุกคนน่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไร มีน้ำนะครับน้ำเริ่มเขียวแล้วมันใช่น้ำหรือเปล่าวะ น้ำหายไปแล้วนะทุกคน สงสัยไม่น่าจะอยู่ในน้ำแล้วถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ย ตอนนี้กรงของเรานะครับก็พร้อมแล้วนะครับที่จะเอาไดโนเสาร์นะครับเข้ามาอยู่นะมาดูนะครับว่าจะเป็นตัวอะไร อ๋อเป็นไทรเซอราทอปนะครับทุกคน ตัวนี้ดังอยู่นะครับทุกคนใครรู้จักไหมไอตัวที่มันมี3เขาอะที่มันเหมือนแรดอะครับทุกคน ดังมากนะครับในหนังนะพี่ชอบมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอามันมาเลยนะครับทุกคน เฮลิคอปเตอร์มาเลย ไอตัวนี้นะครับตัวแดงมากเลยนะครับทุกคน และตัวใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะขอตั้งชื่อมันนะครับแดงแบบนี้นะขออนุญาตตั้งชื่อเลยสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่มรกตอ่ะสตรอเบอรี่นะครับแดงๆแบบนี้นะตั้งชื่อเลยครับว่าสตรอเบอรี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านกันนะครับ ไทรเซอราทอป หัวของมัน หัวของพวกเขาเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในหมู่สัตว์นกอ๋อ บางคนมีฟันถึง800คล้ายกับฉลามเฮ้ยก็คือพี่เพิ่งรู้นะครับว่า ไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับมันมีฟันนะครับคล้ายกับฉลามเลยนะทุกคนก็คือแบบว่ามีฟันเยอะเลยใช่ไหม พวกมันมีขนาดประมาณช้างสมัยใหม่โอ้โหข้อมูล9ฟุตนะครับกินผักแล้วก็อยู่ในช่วงยุคปลายครีเทเชียสนะครับ นี่เหรอวะคุณภาพผัก คุณภาพผักนะครับที่สวนสัตว์พี่ให้นะดูนะเป็นผักนะครับเคลือบช็อกโกแลตนะครับทุกคน เผื่อว่าไดโนเสาร์ของเรานะครับจะต้องการความหวานนะพี่ก็เลยเอาผักไปเคลือบช็อกโกแลตให้นะครับไม่ใช่ผักเน่านะครับเป็นผักเคลือบช็อกโกแลต อันนี้คืออะไรอ่ะ ซื้อร้านสัตว์เลี้ยงไดโนเสาร์เฮ้ยก็คือถ้าเกิดซื้อร้านนี้ก็คือมันจะเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงใช่ไหม โอ้มีแบบว่าขายไข่ไดโนเสาร์ด้วยนะทุกคนขายเป็นแบบว่าโมเดลไดโนเสาร์นะครับ ใครที่อยากได้นะครับก็เข้ามาซื้อกันได้นะ โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็เก็บตังมาได้ทั้งหมด 6,000 แล้วนะครับเราน่าจะพร้อมนะครับสำหรับไดโนเสาร์ตัวต่อไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มมาสร้างกรงให้มันกันเลยนะครับโอเค สร้างกรงก่อนโอ้โหอันนี้กรงใหญ่มากนะครับทุกคน กรงใหญ่มากน่าจะเป็นแบบว่าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไหม ซื้อให้หมดเลยต้นไม้เห็ดอะไรเนี่ยหินซื้อให้หมดเลยนะครับ ซื้อรังไข่อุ้ยมีรังไข่ด้วยทุกคน ไอตัวนี้ไข่เป็นทองคำด้วยนะทุกคน เราเอาไข่มันของมันไปขายได้ไหมจะรวยหรือเปล่าไหมทุกคน น่าจะรวยกว่าการมาเปิดสวนสัตว์อยู่อย่างนี้นะกูจะได้ไม่ต้องเก็บขี้เก็บเยี่ยวมันด้วยว่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะเอาไดโนเสาร์ตัวต่อไปเข้ามานะครับมาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไร เป็น บาซิโอซอรัสว่ะทุกคนบาชิโอซอรัสนะครับเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะครับทุกคน ว่าแล้วนะว่าทำไมกรงมันใหญ่นะครับ โอ้ยดูกล่องดิทุกคน โอ้โห เครื่องบินมันเอามาไงวะน่ะ โอ้โหตัวยังใหญ่อะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรานะครับมาดูข้อมูลนะครับของบาซิโอซอรัสนะครับเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะ บาชิโอซอรัสนะครับมีอายุได้มากถึง100ปี ขาหน้าของพวกเขายาวกว่าขาหลังอ๋อ มีฟัน26ซี่กินแต่พืชเท่านั้น ขนาดประมาณ98ฟุตกินผักนะครับอยู่ในยุคปลายจูราสสิกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูมันใกล้ๆกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาอาหารไปด้วยนะ นี่เป็นผักเคลือบช็อกโกแลตนะครับสูตรพิเศษของฟาร์มพี่เทพนะ ฟาร์มอื่นไม่มีนะครับ นี่นะครับโอ้โห ทุกคนดูตัวใหญ่มาก โอเคเดี๋ยวเราให้อาหารมันก่อนนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อมันนะครับอ่ะตั้งชื่อมันก่อนละกันทุกคน ตั้งชื่อว่ายีราฟละกัน เพราะว่ามันคอยาวนะครับยีราฟน้องยีราฟโอเค ทุกคนครับหลังจากที่พี่อยู่ในสวนสัตว์มานานนะครับตอนนี้พี่ก็มานั่งไล่เก็บฟอสซิลที่อยู่ข้างนอกนะครับรอตังนะ หาอะไรทำนะครับระหว่างรอตังนะเรามานั่งเก็บฟอสซิลไดโนเสาร์รอนะครับทุกคน ทุกคนครับพี่มาเจออะไรก็ไม่รู้นะเหมือนว่าจะเป็นที่ขุดซากฟอสซิลนะครับ มันอยู่ตรงกลาง map นะทุกคนเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีน้ำพุอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นพวกกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนดูดิมีพวกเต็นท์พวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีซากไดโนเสาร์ด้วยนะทุกคน ซากฟอสซิลนะครับเหมือนว่าจะเป็นที่ขุดหาฟอสซิลไหมอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะ ตอนนี้นะครับฟอสซิลของเราก็ครบ25แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะได้ตัวอะไรนะครับทุกคน คลิกเลย ตัวอะไรทุกคนลองทายกันมาดูนะครับ เป็นเหมือนเป็นพืชเป็นผักไหมตรงนี้น่าจะเป็นปากนะครับแล้วก็เป็นเหมือนพืชผักไหมอยู่ในปากไหม ตัวอะไรวะฮะ ทาโก้เก่า ยุคไดโนเสาร์มันมีทาโก้กินด้วยเหรอวะอันนี้พี่ก็เพิ่งรู้นะครับ กูจะรู้อ่ะ และนี่ก็คือกรงต่อไปนะครับที่เราจะสร้างกันนะมาดูนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะ ซื้อหญ้า โอเคซื้อพืช ซื้อเห็ดมันก็อันเดิมๆไปทุกคนซื้อทรายอุ๊ยอันนี้มีทรายด้วยนะ มีทรายแล้วก็มีน้ำนะครับแล้วก็มีต้นปาล์ม มีถ้ำด้วยนะทุกคน ซื้อถ้ำนี่นะครับเราเข้าไปอยู่ได้ไหม เข้าไม่ได้นะครับโอเค ซื้อหิน ซื้อกระดูกก็มีโครงกระดูกด้วยทุกคน แสดงว่าสัตว์ชนิดนี้นะครับจะต้องกินเนื้อแน่นอนน้องๆเดากันนะครับว่าเป็นตัวอะไร โอเคครับทุกคนตอนนี้กรงของเรานะครับก็พร้อมที่จะเอาไดโนเสาร์ตัวต่อไปเข้ามาแล้วมาดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรจะเป็นสัตว์กินเนื้อหรือว่าสัตว์กินพืชนะครับน่าจะเป็นสัตว์กินเนื้อนะเพราะว่ามีเนื้อตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับโอเคมาดูกันนะทุกคน เป็นอะไรเนี่ยเดมีเทอดอนหรือเปล่าทุกคนหน้าเหมือนจระเข้เลยนะจระเข้ที่มีครีบนะครับอ่ะเราซื้อกันเลย มาแล้วนะทุกคน ตัวใหญ่อยู่นะครับทุกคนโอ้โหมาถึงก็วิ่งเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับหน้ามันก็จะเหมือนตัวอะไรวะเนี่ยทุกคนจระเข้ไหม ตัวต่อไปที่เราจะเอามาเลี้ยงนะครับมาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราเริ่มจากการสร้างกรงให้มันก่อนเลยนะอ่ะ กรงนี้นะครับมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับทุกคน น่าจะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะ ซื้อหินซื้อบ่อน้ำ ตังเรากำลังจะหมดแล้วนะทุกคน โอเค ซื้อภูเขาเฮ้ยรอบนี้มีภูเขาด้วยนะครับทุกคน นี่เหรอวะภูเขาภูเขามึงลูกแค่เนี้ย อ่ะลูกแค่นี้ก็ลูกแค่นี้วะ ซื้อกระดูก มีกระดูกด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับเป็นโครงกระดูกนะ น่าจะเป็นสัตว์กินเนื้อไหมครับทุกคนดูจากสภาพกรงน่าจะเป็นสัตว์กินเนื้อไหม อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคครับตอนนี้ตังของเรานะครับก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับไดโนเสาร์ตัวต่อไปนะอ่ะ มาดูนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรสเตโกซอรัสอ๋อไอตัวนี้นะครับมันจะมีหางนะครับแล้วก็มีครีบนะครับที่เป็นหนามๆนะ มีใครเคยเห็นไหมในหนังอะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างเท่เลยนะแล้วก็เห็นได้บ่อยนะครับในโลกภาพยนตร์นะอ่ะซื้อมาเลย มาละมาละ ไอตัวนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับมันกินพืชนะครับทุกคนนี่มาดูหน้ามันใกล้ๆนะทุกคน ตาสีแดงด้วยนะครับแล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเห็นไหมทุกคน ข้างหลังมันนะครับจะเป็นหนามๆอย่างนี้นะเป็นกระดูกของมันนะครับเอาไว้ป้องกันตัวนะสเตโกซอรัสพวกมันมีขนาดเท่ากับรถบัสโอ้โห ทุกคนลองคิดภาพรถบัสนะครับตัวมันเท่ากับรถบัสเลยนะครับน้องๆพวกเขามีแผ่นเกาะบนกระดูกสันหลังของพวกเขาก็คือไอ้พวกครีบข้างบนนะครับ สัตว์เหล่านี้น่าจะกิน แล้วก็เคี้ยว บนหิน เหมือนว่าสัตว์พวกนี้จะกินหินเข้าไปนะครับเพื่อช่วยในการย่อยอาหารด้วยนะ มีขนาดประมาณ9ฟุตแล้วก็กินผักนะครับอยู่ในยุคปลายจูราสสิกนะ โอ้โหมันร้องคำรามแล้วว่ะมาดิ่งใกล้ขี้เลยนะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ แล้วน้องๆเคยเห็นไดโนเสาร์อะไรในคลิปนี้บ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะเดี๋ยวข้างหลังนะครับมันยังมีต่อนะเดี๋ยวเอาไว้มาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย